บนเสด็จเตี่ยครับ โอนตังไปโรงพยาบาล แต่ตรงเนี้ยต้องโอนสองต้องบนสองที่นะ ต้องบนสองที่สมมุติว่าถ้าหนูมากทม นะครับแต่เสด็จเตี่ยบนที่ไหนก็ได้ หนึ่งบนเสด็จเตี่ยก่อนนะครับ โอนตังไปโรงเรียน วัดเทพศิรินทร์100 บาทนะครับแล้วก็เปิดรูปเสด็จเตี่ยนะครับหันหน้าตอนออกเฉียงเหนือ จุดธูป7 ดอกนะครับแล้วก็บอกท่านว่าถ้าขายบ้านได้นะครับจะโอนตังไปวัดเทพศิรินทร์เนี่ย 1,000 บาทและจุดประทัดให้ท่าน7 ตลับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สองซึ่งต้องบนไล่ๆกันนะครับก็ต้องหาโอกาสมาสมุทรปราการวัดบางเฮียหรือวัดมงคลโคธาราม ขึ้นไปที่โบสถ์ทางขึ้นโบสถ์ด้านถ้าเราหันหน้าเข้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายจะมีเสืออยู่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเสือคู่บารมีหลวงปู่ปานนะครับ ให้ซื้อหมู3 ชั้นเป็นหมูแผ่นขนาดเท่านี้นะครับเท่ามือถือเนี่ย แผ่นละ20 บาทหรือ25 บาทเป็นหมู3 ชั้นนะครับให้ซื้อจานโฟมมาด้วย เอาจานโฟมวางแล้วก็หมู3 ชั้นวางแล้วก็วางไว้ที่ข้างๆท่านเสือจุดธูป1 ดอกแล้วก็เปิดน้ำแดงแฟนต้าเสียบหลอดให้ท่าน1 ขวดนะครับแล้วก็บอกท่านว่าถ้าขายบ้านได้เนี่ยจะมาถวายหมู9 ชั้นเนี่ย9 แผ่นแล้วก็จะมาถวายน้ำแดงเนี่ย9 ขวดนะครับหลังจากนั้นให้เดินขึ้นไปบนโบสถ์ไปเจอหลวงปู่ปานให้ไปปิดแผ่นทองท่านนะครับแล้วก็หยอดตู้100แล้วก็บอกท่านว่าถ้าขายบ้านได้เนี่ยนะครับ จะ กลับมาหยอดตู้ 2,000 บาทพร้อมปิดทองขอบคุณท่านนะครับ บ้านไหนนะครับที่ ขายบ้านไม่ได้ขายที่ไม่ได้ นานแล้วบนที่ไหนก็โมฆะก็นานเนิ่นนานไม่ไหวแล้วอาจารย์ พวกหนูต้องบนสองที่ครับ อาจารย์บอก FC อาจารย์นี้แหละ บนครบสองที่ตอนเย็นขายบ้านได้เลย มีคนโทรมาขอซื้อเลย ตอนเย็นเลยนะฮะวันนั้นเลยนะฮะ พวกหนูอยู่ในยุคที่ บางครั้งเนี่ยมันรอไม่ไหวมันใจจะขาด แต่ต้องเป็นที่หรือบ้านของเราเป็นนายหน้าบนไม่ได้นะครับ เทคนิคเนี้ยเป็นนายหน้าบนไม่ได้ต้องเป็นที่ของเรา นะครับพวกหนูต้องบนสองที่ครับ จำไว้นะครับ ทำไมต้องจำเพราะคนมีบุญจะขายที่ตัวเองยากมาก เจ้าที่ไม่ยอมไปเพราะเขาอยู่กับเราแล้วเขาได้บุญ จำไว้นะครับ วันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ สักวันหนึ่งพวกหนูต้องมาบนทั้งสองที่ เขาไม่ไป บนที่ไหนก็ไม่ไป เพราะเขาอยู่กับหนูเขาได้บุญเขาห่วงเจ้าเรือน เจ้าที่ห่วงเจ้าเรือน แต่ในโลกนี้ไม่ว่าหนูจะบนที่ไหนไม่ได้ แต่หนูสามารถบนกับเสด็จเตี่ยได้ ท่านเก่งมาก เสด็จเตี่ยเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วปู่ปานเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของล้นเกล้ารัชกาลที่5ไม่มีที่ผืนไหนที่จะขายไม่ได้ถ้าบนหลวงปู่ปาน เพราะอะไรไหมฮะล้นเกล้ารัชกาลที่5เป็นกษัตริย์ที่เจ้าที่รักมากที่สุดในประเทศไทย อันเนี้ยที่อาจารย์พูดเนี่ยเฉพาะที่ดินในประเทศไทยนะ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศไม่ได้นะครับไปมาได้ต่อเลยเก่าสีน้ำเงินคุณวงเปิดดูโอ้โหมีตัวเลขอยู่แถวๆนั้น <laughs> จะบอกจะเคลื่อนดีไหมเนี่ยตามนี้นะครับ จดไว้นะครับ วันนี้สำคัญมาก วันนี้สำคัญมาก เพราะว่าแก่เฒ่ามายังไงพวกหนูก็ได้ขายที่ขายทาง ยังไงได้ขายบ้าน เพราะว่ามันคือสิ่งสุดท้ายที่เราเอาไว้อยู่ไว้กินนะครับ